สวัสดีครับพบกับ
สวัสดีครับ
Azure Base Camp อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมภูผาเอกวิพาทครับ
ครับผมอยู่กับผมครับจิรชัยจันทร์สุวรรณนนท์ครับ
ครับ คราวนี้เนี่ยเป็นเป็นเรื่องของ Azure หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ต่อจากเป็น episode ต่อ episode ต่อจากคราวที่แล้ว คราวที่แล้วเราแนะนำให้ให้ดูว่าในการตั้งเครื่องในการใช้งานของตัว Azure Portal เป็นอย่างไร
ครับ
แล้วก็ตั้ง วี เอ็ม มาเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องฮะ
คราวนี้ภาคต่อคราวนี้ตั้ง วี เอ็ม มาเรียบร้อยแล้วเราจะ
อืม
list ว่างานปกติหลังจากได้ วี เอ็ม แล้วมันมีอะไรบ้าง แล้วก็วิธี config คืออะไรนะครับเช่น
ใช่ฮะ
เดี๋ยวอย่างเรื่องแรกก่อน พอได้ วี เอ็ม ขึ้นมาปุ๊บ เราจะตั้ง ดี เอ็น เอส ที่ไหนนะครับ อันที่ สอง จะ fix ไอ พี ได้ไหม เพื่อให้แน่ใจว่า วี เอ็ม ตัวนี้ reboot ไปปุ๊บ เบอร์ ไอ พี ได้เบอร์เดิมนะครับ อันที่ สาม set up firewall
ใช่แล้วครับ
นะครับใน Microsoft เรียกว่า เอ็น เอส จี
อ่าใช่
นะครับ อันถัดมาเพิ่ม disk อันถัดมาลืม password reset password
ต้อง reset ยังไงใช่
อ่า และอันสุดท้ายคือจะ
ดู log ของ วี เอ็ม
ดู log เป็นยังไงบ้างวิธี set up log เป็นยังไง
ใช่ฮะ
เราเริ่มกันเลยไหมคุณจ๊อบ
ได้ครับ
ได้
อ่า
อันนี้เรามีอะไรอยู่ในที่นี้บ้างครับ
ตอนนี้จะมี วี เอ็ม หนึ่งตัวที่ลงที่สร้างเอาไว้เนาะตัวนี้เป็น Windows Server Core
โอเค
นะครับเดี๋ยวเราจะลองมาทำตามที่พี่อ่าพี่ X เนี่ยทำการ list ไปแล้วว่าเดี๋ยวเริ่มแรกเราจะมาลองเปลี่ยน ดี เอ็น เอส กันนะครับ
อืมครับ
เริ่มแรกเลยพอเราอยู่ในหน้า Overview ของ วี เอ็ม เนี่ยตรงนี้มันจะมี ดี เอ็น เอส name เราสามารถ configure ได้เลย
เอออันนี้คือการตั้ง
อ่าเรา
ดี เอ็น เอส
เดี๋ยวเราจะมาลองเริ่มกับการ config ดี เอ็น เอส กันก่อนนะครับปกติแล้วเนี่ยในฝั่งของ Azure ของเราเนี่ย Azure วี เอ็ม ของเราเนี่ยเวลามันจะ resolve ของ ดี เอ็น เอส ของเรานะฮะปกติมันจะวิ่งไปที่ VNet ของเรา ทีนี้เดี๋ยวจะพามาดูว่าถ้าเกิดเราจะมาเปลี่ยน ดี เอ็น เอส มา config VNet นะครับ มันต้องทำยังไงกัน
โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเวลาเราตั้ง วี เอ็ม ขึ้นมาเนี่ยบน Windows เนี่ย
ครับ
เราจะเปลี่ยน ดี เอ็น เอส เนี่ยเราก็ไปที่ property ของ Network Card
อ่าใช่
แล้วก็เปลี่ยน ดี เอ็น เอส ตรงนั้นซึ่งอันนี้เป็นวิธีที่เราแนะนำป่ะ
นั่นคือครับ ก็ไม่ค่อยแนะนำเนาะไม่แนะนำเลย
ไม่แนะนำเลยไม่ควรทำเลย
ใช่
นะครับ สิ่งที่ควรทำเนี่ยก็คือเราไปวิ่งไปที่ VNet
VNet
ที่ วี เอ็ม ตัวนั้นอยู่ อยู่ตรงไหนครับ ในเคสนี้เราวิ่งไปที่ VNet ยังไงครับ
อ่า VNet ตรงนี้นะครับ เราสามารถดูได้จากตรงโซนตรงนี้เลยใน property นะครับ เราจะมี networking นะครับ เราก็ลองคลิกที่ตรงนี้ฮะ virtual network slash subnet เราคลิกไปปุ๊บนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมา config ตัว ดี เอ็น เอส server กัน แถบซ้ายมือครับ เมนูซ้ายมือของเรา จะมีหัวข้อชื่อว่า ดี เอ็น เอส server อยู่ อ่า คลิกเข้ามา
ฉะนั้นจะเห็นว่าตอนนี้นะครับสิ่งที่มี default ทั้งหมดของ วี เอ็ม เนี่ยจะใช้ ดี เอ็น เอส server ที่ชื่อว่า Azure Provided
อืม
นั่นก็คือใช้ ดี เอ็น เอส server ที่ manage โดย Azure
ถูกต้อง
ฉะนั้นถ้าเราบอกว่า วี เอ็ม ของเราจะ resolve name โดยใช้ ดี เอ็น เอส ที่เป็น private ของเราก็คลิก custom นะครับ ลองคลิกดูแล้วมีอะไรบ้าง
อืม ปึ๊บ
ฉะนั้นมันก็จะให้ใส่เบอร์ ไอ พี address ซึ่งก็เป็นเบอร์ ไอ พี address ของของโลของของที่เรา specify ได้ที่เรากำหนดเองได้
อ่าใช่ ถูกต้อง
นะครับ ฉะนั้น อีกครั้งหนึ่งไม่ใช่วิ่งเข้าไปที่ property ของ network card เครื่องนั้นแล้วคลิกขวา
อืม
property แล้วเปลี่ยน ดี เอ็น เอส ไม่ใช่วิธีที่ทำ
ใช่ เพราะนั่นคือการ set ดี เอ็น เอส ของตัวเครื่อง
ใช่นะครับซึ่งซึ่งมันไม่
เลยนะครับ
work ในเรื่องของเรื่อง เอช เอ นะครับวิธีวิธีเซตที่ถูกต้องคือแบบนี้นั่นคือเรื่องที่แรกอ่ะเรื่องที่
อืม ใช่ฮะ
สอง เรื่อง ไอ พี
อืม
นะครับปกติเวลาเราตั้งเครื่อง วี เอ็ม ขึ้นมาเครื่องเครื่องหนึ่ง
ครับ
ก็เบอร์ ไอ พี เนี่ยมันเป็น dynamic นั่นหมายความว่ามีโอกาสที่เราสามารถเวลาเรา shutdown แล้วเรา release เครื่องทิ้งออกไปปุ๊บ
อ่า
เปิดเครื่องอีกรอบหนึ่งได้เบอร์ ไอ พี ใหม่
ใช่ครับ
วิธีแก้คือยังไงครับ
มาที่ตรงนี้ครับ มันจะมี Public ไอ พี address อยู่
ครับ
เราคลิกไปเลย แล้วเดี๋ยวมันจะพาไปที่เป็น resource ที่เป็น ไอ พี อ่า เป็น ไอ พี address นะครับ
อืม
ตรงนี้ครับข้างบนเลยมันจะมี assignment อยู่นะครับ ตอนนี้ default มันเป็น dynamic นั่นหมายความว่าพอเรา shut down ไปตัว ไอ พี เนี่ยมันก็จะถูกคืนไป แล้วมันก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งที่เป็นคนละตัวตอนที่ start เครื่อง
ใช่
ทีนี้เราต้องการจะ fix เอาไว้ในกรณีที่แบบต่อไปเรามี service บางทีมันเรียกผ่าน ไอ พี เนาะ ไอ พี จะได้ไม่เปลี่ยนไปนะครับ
ก็คือเปลี่ยนเป็นแค่ static แล้วก็คลิก save เท่านั้นเอง
ใช่
อีกครั้งหนึ่งไม่ใช่อยู่ดีๆแล้วไปเปิดที่
ปึ๊บ
Network Card Property แล้วก็พิมพ์ไอ้ตัวเลขนี้ลงไป
ครับ ไม่ใช่
งานงอกแน่นอน
แน่นอน
ไม่ใช่วิธีนี้นะครับอันนี้เป็น
ใช่ครับ
best practice อันที่ สอง ที่ที่ต้องมี
ถูกต้องฮะ
อันที่ สาม นะครับ ตอนที่เรา set up ใน episode ที่แล้ว เวลาเรา set up วี เอ็ม มาเนี่ย มันจะต้องถามว่าจะเปิดพอร์ตอะไรเข้ามาบ้าง เห็น Microsoft พูดเยอะจังแล้ว เอ็น เอส ซี มันคือ Network Security Group
ใช่ฮะ มันเป็น firewall level เอ่อ เป็น firewall level สี่เอ้ย layer สี่
เออ layer สี่นะงั้นคราวนี้ไอ้
layer สี่
layer สี่ ตัวนี้ Microsoft ให้มาฟรี
ใช่แล้วครับ
นะครับมันอยู่ตรงไหนของตัว วี เอ็ม ครับ
อ่า ตรงนี้ถ้าเกิดอยู่ตรง วี เอ็ม นะครับ ตรง setting ของเราเนี่ยจะมีชื่อว่า networking อยู่ เราคลิกไปปุ๊บ มันจะเปิดหน้าที่เป็นของ เอ็น เอส ดี ของเรามาให้นะครับ
อ่าโอเคคราวนี้ทางบ้านก็จะเห็นว่าไอ้ firewall ตัวนี้ที่มีเนี่ย มันก็คือ firewall แหละ inbound จะเปิดพอร์ตอะไรบ้าง
อืม ใช่ครับ
นะครับ ก็คือจากข้างนอกให้วิ่งเข้ามาคืออะไรบ้าง ซึ่งแน่นอนเป็นไปได้อยากให้ปิดให้หมด
ครับ
ถูกไหมแต่ตอนที่เรา set up ครั้งแรกเราต้องการ อาร์ ดี พี ก็เพื่อเปิดพอร์ตเห็นบรรทัดแรกถูกไหมว่าเป็น
อ่าใช่ฮะ
อาร์ ดีพี พอร์ต สามสามแปดเก้า outbound คือจาก วี เอ็ม ออกไปข้างนอกให้อะไรบ้างใน outbound มีอะไรบ้างครับ default
ตอนนี้เอาบาวนะฮะ เรียกได้ว่า
ก็คือ
อาเรา
allow ทุกอย่างที่ออกไป
หมดอ่านหมดทุกอย่างเลยใช่
ถูกไหมครับฉะนั้นขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสำคัญในการที่จะบอกว่าเราจะเปิดพอร์ตอะไรขึ้นมา ถามว่า recommend ให้เปิดทุกพอร์ตไหมคำตอบคือ
ไม่
ไม่เอาเท่าที่จำเป็น เปิดเสร็จแล้วใช้งานเสร็จก็ปิดนะครับ อย่างจริงๆแล้วถ้าเรามาที่ inbound ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะนั่งคุยกันว่า เราจะสังเกตว่าเปิดที่ สามสามแปดเก้า เนี่ยคือเปิด remote access เข้ามา แล้วพอเปิดเสร็จแล้วเป็น practice ที่เราควรจะปิดนะครับ ในความสามารถของตัว Azure เนี่ยมันมีอีกอันหนึ่งที่เรียกว่า just in time หมายความว่าเวลาจะเปิด default คือปิดเอาไว้ เราทำการ request พอตอน request ปุ๊บเนี่ยมันจะเปิดอันนี้ให้อัตโนมัตินะครับ พอเปิดอัตโนมัติ พอใช้งานเสร็จมันปิดให้อัตโนมัติ ซึ่งก็เป็นฟีเจอร์ที่เดี๋ยวเรามาคุยกันคราวหน้านะครับ
อืม
ซึ่งก็เป็นเรื่องของ
อืม
security ที่เป็น practice ที่ควรจะทำ ในเคสนี้คุณจ๊อบเปิดตัว อาร์ ดี พี เอาไว้ก็คือ remote access เปิด
ใช่ ฮะ อ่า
secure shell
ใช่
นะครับว่าเป็น command วิ่งเข้ามา เปิดให้ ping ได้คือ allow I C M P
ไอ ซี พี อ่า
ถูกไหมฮะก็เป็นลักษณะแบบนี้นี่คือเรื่องของ
ครับ
N S G นะครับ คราวนี้มี firewall ด้วยจะไป set firewall ในใน application layer ในที่ Windows ก็เซตได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
เหมือนเดิม
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรทำสองครั้งก็ได้ หรือครั้งเดียวอย่างเดียวก็พอแล้วเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ่ะนี่คืออันที่สามนะครับ อันที่ สี่ คน set V M เรียบร้อยแล้ว อยากจะเพิ่มดิสคุณจ๊อบ
อ่าตรงนี้เลยครับวิธีการเพิ่มดิสเนี่ยมันก็คือเราสามารถทำง่ายๆจากตรงเมนูด้านซ้ายมือเหมือนกันนะครับมาที่ดิสนะครับณตรงนี้เราสามารถเพิ่ม Data Disk ได้นะครับเราก็กดหรือถ้าเกิดเรามีอยู่แล้วเนี่ยเราสามารถ attach สมมุติว่าเรามี disk ตัวหนึ่งที่เราแชร์เป็นอ่าเป็นดิสกลางแล้วกันกับ วี เอ็ม ตัวอื่นเราอยากจะ attach เข้ามาเราคลิกตรงนี้แล้วก็เลือกดู disk ที่มีอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดต้องการจะสร้างใหม่เราคลิกตรงนี้เลย
ครับ
create and attach disk นะครับทีนี้ตรงนี้เราก็สามารถตั้งชื่อได้ปกตินะครับ
อ่า
แล้วก็จะมีตรงนี้ตรง storage type นะครับมันมีถึงสามตัวด้วยกัน
อ่า
มันต่างกันยังไงนะครับตัว standard เอช ดี ดี เนี่ยก็คือเป็น disk ลูกหมุนๆแล้วเนาะ
อ่า
นะครับแต่พออีกสองตัวที่เหลือเนี่ยจะเป็น เอส เอส ดี ที่เป็น solid state drive
เป็น solid state
ที่เป็นแบบใช้ไฟฟ้าเป็นพวก elect อ่า
I O P เยอะขึ้น
ไอออฟเยอะขึ้นใช่
ถูกไหมฮะ เป็น solid state ฉะนั้นก็
ฮะ
throughput ก็เยอะขึ้น อันนี้ก็
ถูกต้องฮะ
ก็ตามความต้องการนะครับแล้วไซส์ใหญ่เล็กลองเลือกสัก
ถูกต้องฮะ
solid state สักอันหนึ่งไหมฮะ
อ่าเดี๋ยวผมเลือกเป็นพรีเมียมเลยละกันเอา throughput เยอะๆไปเลย
อ่าโอเคครับแล้วก็เลือกไซส์นะครับแล้วก็ใช้งาน
เลือกไซส์ตรงนี้ ตรงนี้ผมสมมุติว่าผมเอาสักเทหนึ่งผมก็หนึ่งศูนย์สองสี่กิกะไบต์นะครับ
อ่าโอเคได้
อ่า
จะสังเกตว่า I O P ก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยนะครับ อันนั้นคือการเลือก disk ฉะนั้นพอเลือกตรงนี้เสร็จปุ๊บ add เข้าไปเรียบร้อย V M เห็นเลยไหม อย่างถ้าเป็น Windows ถูกไหมฮะ ก็จะต้องไปที่ Disk Management แล้วไปให้มัน recognize ว่ามี disk เพิ่มขึ้นมาแล้ว
ต้องฮะ
ต้อง reboot เครื่องไหมครับ พอ add ตรงนี้คำตอบคือไม่ต้องนะครับ
ไม่ต้อง
ก็ใช้งานได้เลยนะครับ จะ add กี่กี่ลูกก็ว่าไป หรือจริงๆ มันจะมีอันหนึงที่เห็นว่า attach existing disk หมายว่าถ้าเรามี disk อยู่แล้วจะมีข้อมูลอยู่แล้วก็ attach ไปก็ได้นะครับ
ใช่แล้ว
นั่นคือเรื่องที่ สี่
ครับ
เรื่องสุดเรื่องก่อนสุดท้ายคุณจ๊อบซึ่งแปลกแต่จริง ตอนที่ set up เครื่องคราวที่แล้วมันจะมีการถาม user password ใช้ใช้ไปลืม
เป็นประจำครับ
Microsoft Microsoft มีวิธีไหมว่าลืมแล้วอะ password มันคืออะไรทำไงครับ
โชคดีครับที่เรามีปุ่ม reset password มาให้นะครับด้านซ้ายมือเนี่ยเราก็ลองเลื่อนมาข้างล่างหรือถ้าเกิดใครรู้สึกว่าขี้เกียจเลื่อนหาเนี่ยเราพิมพ์ข้างบนได้เลยว่า reset นะครับ password ปึ๊บอ่าคลิกทีนี้ครับมันก็จะถามด้วยกันอย่างไออย่างแรกที่เราต้องมีนั่นคือ username ที่ต้องการจะ re re reset นะครับสมมุติผมอยากจะ reset ของผมผมก็พิมพ์ไปแล้วทีนี้ก็เป็นรหัสใหม่ที่เราต้องการเราก็พิมพ์ไปได้เลย
นั่นแปลว่าอย่างน้อยคุณต้องจำชื่อ user ได้
ถูกต้องฮะ
ถ้าจำชื่อ user ไม่ได้เลิกกัน
บายบายฮะ
ถูกไหมฮะ อย่างน้อยคือเรา reset reset password ของ user นั้นได้ ซึ่งมันเป็นไปได้ฮะว่าเรา reset ปุ๊บทำไปทำมาเอ๊ะลืม password คืออะไรก็มา reset ตรงนี้ อันนี้ก็ work ทั้งเครื่องที่เป็น Windows แล้วก็เครื่องที่เป็น Linux
ใช่ครับ
อันนั้นคือเรื่อง reset password อันสุดท้ายคุณจ๊อบที่ตะเกียมีคนมาแก้ร้อยแปดพันเก้านะครับ จะรู้ได้ไงว่าใครแก้แก้อะไร
อืม ครับ
audit log มันทำยังไงครับ
ถ้าดู activity log ที่เราทำกับ Azure เนี่ยเรากดดูตรงนี้ได้เลยว่าที่ผ่านมาใครทำอะไรกับเครื่องเราไปบ้างนะครับเราสามารถย้อนไปดูได้ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะดู log ของตัวเครื่องเนี่ย
อ่ะก่อนจะไปตะกี้สกี้สังเกตว่าก่อนที่เราจะเริ่มถ่ายวิดีโอนี้เราจะเห็นว่าเห็นไหมมีมีคนมากดปุ่ม start V M สิบ
ฮะ
นาทีที่แล้วเห็นไหมมันก็จะเริ่มเห็น activity ว่ามีใครมาทำอะไรกับเครื่องของเราบ้าง อันนี้คือ layer ของ activity log แต่คราวนี้
ใช่
insight ข้างใน V M
อืม
เราจะจะดูดข้อมูลแอปอะไรรันอยู่ในนั้น security log เป็นยังไงมันคืออะไรครับ
อ่า ตรงนั้นจะเป็น อ่า diagnostic log นะครับ
ครับ
ตรงนี้เราก็เลื่อนลงมาปุ๊บ diagnostic setting นะครับ ตรงนี้
โอเค
เราสามารถดูพวก log ที่เกิดขึ้นกับตัวเครื่องได้ เราสามารถเซตได้ว่าเฮ้ยอยากจะดู log ในเลเวลไหนนะครับ
คราวนี้มันก็คือแปลว่าอันเนี้ยเป็นเลเวลที่วิ่งเข้ามาใน V M แล้วไปดูด application log หรือจริงๆที่คนใน Windows เราคุ้นเคยก็คือพวก Event Viewer
อ่า Event Viewer
ก็ไปดูด application log มา security log เอ่อ syslog มา
ครับ
ถ้าของเป็น Linux ก็ดูด syslog ของ Linux ออกมาได้
ครับ
ถูกไหมครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนี่คือเรื่องของ log ดูเรื่อง performance counter นะครับยังสามารถถ้าเราวิ่งไปที่ performance counter ปุ๊บเนี่ยเรายังสามารถดูได้ว่าจะเก็บ metric อะไร เช่น V M เครื่องนี้ใช้ C P U เยอะน้อยเท่าไหร่ Memory เท่าไหร่ Disk เท่าไหร่ เราต้องการเก็บอันนี้มาดูเป็นข้อมูลทางสถิติหรือหรือ historical data เพื่อมานั่งวิเคราะห์ต่อในอนาคตได้นะครับ
ครับ
ก็วันนี้ผมว่าพอสมควรและเป็น task หลักๆ
พอสมควรแล้ว
หก เรื่องนะครับ ก็คือเรื่องแรกตั้ง V M เสร็จแล้วเปลี่ยน D N S จะ fix I P จัดการเรื่อง firewall นะ ครับเพิ่มเพิ่ม
Reset password
disk
เอาเพิ่มดิสก่อน
reset password
ใช่
แล้วก็เรื่อง log ในการเก็บดูว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับ
ก็วันนี้มีเพียงแค่นี้สำหรับ episode นี้เดี๋ยวไว้พบกันคราวหน้า Azure Base Camp นะครับกับกับ Azure หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ